สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับ map อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนแต่เราห้ามหนีจากวงกลมนะทุกคนไม่งั้นเราจะแพ้นะทุกคนก็ขอ ขอโทษกับ ที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะทุกคน ก็ขอโทษจริงๆนะทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในวงกลมแล้วนะครับทุกคนมันมีอะไรกระท่อมเล็กๆด้วยนะทุกคน ผมเจอมิสบีนะครับทุกคน นะทุกคนเดี๋ยวเราไปอยู่บนเต็นท์นะทุกคน มีลาวามาด้วยนะทุกคน เมื่อไหร่เราจะหายนะทุกคนโอเคหายแล้วนะทุกคน มันมีพัดลมมาด้วยนะทุกคน ไหนลองโอ้ย คือมันอันนั้นอะ มันขึ้นที่ด้วยนะทุกคนว้าย มานะทุกคนเราจะมาเล่น obby นะนะครับทุกคนมันมี obby อยู่นะทุกคนเผื่อ เราก็ต้องขึ้นไปนะทุกคนเผื่อมันมีลาวามานะทุกคนก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเอา มันเหมือนมีคนผ่านแล้วนะทุกคนเอาอีกรอบนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เมื่อกี้ติดนะทุกคน เออขึ้นแบบนี้ ถ้าไม่ได้ก็คือแบบ